18 พฤษภาเป็นวันเกิดของปอนครัวคันไถ 18 พฤษภาเป็นวันเกิดของผู้ชายที่น่าเลื่อมใส โจ สุดกตัญญูต่อบิดามารดา ตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงดูชีวิต Happy Birthday ปอนครัวคันไถ ขอให้มีชีวิตโชติช่วง สดใส สุดยิ่งใหญ่สุดอลังการสุดเบิกบานร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอายะใช่ใช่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 อายะการันตีว่าใช่ โจโจเขามีร้านอาหารอยู่ท่าอิฐนนทบุรี โจโจหลากหลายเมนูมีดีกรีรสชาติไว้ใจเชื่อได้ โจโจ Happy Birthday ปอนครัวคันไถ สวัสดีครับ คลิปนี้ Rapake ก็มาแรปอวยพรวันเกิดให้กับน้องปอนครัวคันไถนะครับ ก็ 18 พฤษภาก็ขอให้น้องปอนครัวคันไถจงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็เห็นว่าเปิดร้านขายอาหารอยู่ที่ครัวคันไถท่าอิฐนนทบุรีด้วยใช่ไหมครับ ก็ขอให้กิจการของน้องปอนและของแม่น้องปอน ครอบครัวน้องปอนจงเจริญรุ่งเรือง มีคนเข้ามากินเยอะๆนะครับ ร่ำรวยรุ่งโรจน์โชติช่วงเลยครับ Rapake ก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ โจโจ